ชื่ออะไรนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับผม ไม่รู้ชื่อน้องอะไรนะผมจำไม่ได้นะ ดอกสวยมากครับผม พามาชมดอกไม้นะครับทุกคน <coughs> ดอกไม้สวยๆงามๆนี่ครับ สวยสวยสวย นี่ดอกเขา สวยงามมากครับ ช่อช่อเลยครับทุกคน นะครับผม เยอะมากดอกเยอะมาก ไม้สวยๆครับผม เลย ไม้สวยๆ สวยงามสวยงามครับ นี่ครับผม สวยงามจริงครับผม นี่ดอกเขา สวยงามมากครับ ช่อช่อเลยครับทุกคน นะครับผม สวยสวยสวย เลย ไม้สวยๆเลย ไม้สวยๆ เยอะมากดอกเยอะมาก ไม้สวยๆครับผม ไม่รู้ครับ แต่เขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากผม นี่ครับผม สวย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  นี่เลย ดอกใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าน้องรู้ครับ แต่เขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากผม ครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียน ร้อน นี่จะเป็นต้นทุเรียนชื่ออะไรนะครับผม นี่นะครับ นี่ดอกเขา สวยงามมากครับ ช่อช่อเลยครับทุกคน นะครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียนนะ ดอกใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะครับผม นี่นะครับ นี่ดอกเขา สวยงามมากครับ ช่อช่อเลยครับทุกคน นะครับผม สวยๆครับดอกไม้สวยๆ จะพามาชมดอกไม้นะครับผม นี่เลยครับทุกคน นี่เลย ดอกไม้สวยๆ พามาชมดอกไม้นะครับทุกคน <coughs> ดอกไม้สวยๆงามๆนี่ครับ นี่ดอกสวยมาก นี่ครับผม ชมครับผม รู้ชื่อน้อง เขาเรียกน้องดอกอะไรนะต้นอะไรน้องชื่ออะไรนะครับ นี่ครับเป็นต้นเลยครับผม ดอกเยอะมากครับ นี่เลยครับ สวัสดีครับพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับผม ไม่รู้ชื่อน้องอะไรนะผมจำไม่ได้นะ ดอกสวยมากครับผมไม่รู้ครับ แต่เขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากครับผม นี่ครับผม สวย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  นี่เลยไม่รู้ครับ แต่เขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากครับผม นี่ครับผม สวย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  นี่เลย ดอกเยอะมากครับ นี่ดอกสวยมาก นะครับผม ชมครับผม ชื่ออะไรนะครับผม นี่นะครับ นี่ดอกเขา สวยงามมากครับ ช่อเลยครับทุกคน นะครับผม นี่ดอกสวยมาก นะครับผม ชมครับผม ชื่ออะไรนะครับผม นี่นะครับ น้องชื่ออะไรนะครับ นี่ครับเต็มต้นเลยครับผม ดอกเยอะมากครับ สวยงามสวยงามครับ นี่ครับผม สวยงามจริงครับผม นี่ดอกสวยมาก นี่ครับผม ชมครับผม ไม่รู้ชื่อน้อง เขาเรียกน้องดอกอะไรนะต้นอะไร สวยงามสวยงามครับ นี่ครับผม สวยงามจริงครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียนนะครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียน นี่ดอกสวยมาก นะครับผม ชมครับผม นะครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียน น้องชื่ออะไรนะครับ นี่ครับเต็มต้นเลยครับผม ดอกเยอะมากครับ นี่เลยครับ ไม่รู้ครับ ใจเขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากครับผม นี่เลย ไม้สวยๆ นี่จะเป็นต้นทุเรียน สวัสดีครับพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับผม ไม่รู้ชื่อน้องอะไรนะผมจำไม่ได้นะ ดอกสวยมากครับผม เยอะมากดอกเยอะมาก ไม้สวยๆครับผม ไม่รู้ครับ อาจารย์เขาจำชื่อไม่ได้นะผมนะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะผมนะ สวยดอกใหญ่มากครับผม สวยงามสวยงามครับ นี่ครับผม สวยงามจริงครับผม ดอกเยอะมากครับ นี่ดอกสวยมาก นี่ครับผม ชมครับผม พามาชมดอกไม้นะครับทุกคน <coughs> ดอกไม้สวยๆงามๆนี่ครับ ครับผม นี่จะเป็นต้นทุเรียน รู้ชื่อน้อง เขาเรียกน้องดอกอะไรนะต้นอะไร นี่เลยครับ สวยงามสวยงามครับ